จำได้ตั้งแต่วันที่เราลำบาก พระอาจารย์ก็พยายามที่จะอยู่ข้างหลังลุงพลมาตลอดอยู่ข้างหลังลุงพลมาตลอดอยู่ข้างหลังลุงพลมาตลอด ไม่เคยออกมานอกหน้า นะ คนไม่รู้หรอกว่าตอนที่ลุงพลโกนหัวเนี่ยตอนที่ลุงพลโกนหัวเนี่ยตอนที่ลุงพลโกนหัวเนี่ยไปหาพระอาจารย์ไปหาพระอาจารย์ไปหาพระอาจารย์บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำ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 นะนะนะ นะ นะนะ นะ
คดีน้องชมพู่
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้32วันนะครับที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านแล้วก็ถูกพบเป็นศพในภูเหล็กไฟนะครับที่จังหวัดมุกดาหารเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญคือตำรวจไปค้นบ้านค้นรถของลุงพลยึดหลักฐานไปเยอะวันนี้เราจะไปถามความคืบหน้า
ค่ะ
ไปถึงนี่แปลกใจเจอลุงพลสภาพนี้ฮะ
ไม่เหมือนเดิมนะคะ
ถูกต้อง
โกนศีรษะโกนผมออกหมดเลยอ่ะ
โกนคิ้วโกนหนวดหมด
คล้ายกับคนจะบวชเลยนะคะ
นี่ แต่ไม่ได้บวช เขามีเหตุผลของเขานะครับเขามีเหตุผลของเขานะครับ
5 กรกฎาคม 63 นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงลุงพลเดินสายทำบุญ หลังจากนั้นก็ทำให้มีโอกาสพูดคุยกับลุงพลทางโทรศัพท์เรื่อยมาแล้วครับ พระพลก็โทรมาโทรหากันไปนะครับคุณผู้ชม และทุกครั้งที่ลุงพลจะทำอะไรหรือมีปัญหาอะไรก็ตาม พระอาจารย์พลยอมรับว่าตนเนี่ยเป็นเสมือนกุนซือทางธรรมะที่คอยแนะนำให้ แต่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของเงินแต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้เครียดไหมคะที่บางคนอาจจะมองว่า น่าจะรู้จักก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตหรือเปล่าเป็นกุนซือให้กับ ลุงพลในเรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่เครียดครับเพราะว่าความจริงมันคือความจริงนะฮะอาจารย์ไม่เครียดนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่ว่ามันไม่ใช่ความจริงเราจะไปเครียดทำไมเพราะว่า น้องชมพู่เสียชีวิตวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 แล้วเรามาเจอศพวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 อาจารย์รู้จักลุงพลวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 คนไม่รู้หรอกว่าตอนที่ลุงพลโกนหัวเนี่ยไปหาพระอาจารย์บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
ถูกต้อง
โกนศีรษะโกนผมออกหมดเลยอ่ะ
อาจารย์รู้จักลุงพลวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 เพราะฉะนั้นมันจะไปเกี่ยวพันกันได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่เครียดครับ ย้อนดูในวันที่ 15 นะครับ น้องไอซ์ถามลุงพลว่าลุงพลเชื่อพระรูปนี้ไหม นะลุงพลตอบว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะจะให้เราเชื่อทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ เนี่ยนี่คือถ้าจะบอกว่าเป็นกุนซือเนี่ยอาจารย์ก็มาเป็นกุนซือคือตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ
ปีที่แล้วพระพลก็บอกก็แค่เชิญฤาษีไปแค่
ผ่านไปก็คือเหมือนกับไปทักลุงพล และปรากฏว่าฤาษีเนี่ยช่วยดูสถานที่ให้
ฤาษีก็ดันไปสัมผัสดินแล้วก็ดันดูสถานที่
ใช่ค่ะ เออ
แล้วลุงพลปรารถนาส่วนลุงพลเองก็บอกก็พระพลนั่นแหละบอกว่าที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าปู่พญานาคอาศัยอยู่
ใช่ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้ไม่เป็นไรครับเพราะถึงที่สุด คนที่โดนคดีคนที่หนึ่งคือนายชัยพล